สวัสดีครับพบผมนะครับในช่อง Zajeed Channel วันนี้เราอยู่ในเกม pes สองพันยี่สิบ mobile อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับ สำหรับ Matchday และแพ็ค Feature Player ที่จะมาถึง ในวันจันทร์นะครับ โอเคครับ ไปเริ่มที่อย่างแรกกันเลยนะครับ Matchday สำหรับ Matchday นะครับที่จะมาในวัน จันทร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ จะเป็น Matchday แบบใหม่เลยครับ ซึ่งไม่เคยมาก่อนใน PES นะ เป็นครั้งแรก นั่นก็คือ การเอาลีกมาชนลีกครับ สองลีกนั้นนั่นก็คือลีกเอิง แล้วก็ลีกคัลโชซีเรียอาอิตาลีครับ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะแจกสเกลสี่ดาว แล้วก็ Special Special Trainer ครับ แล้วก็เป็นบอลทองนะ แล้วก็อ่า แล้วก็ทองหนึ่งร้อยทองมาครับขอนั่นแหละครับ โอเคครับสำหรับ ข่าวต่อไปนะครับ ข่าว Feature Player ที่จะมาใน วันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมนะครับ สำหรับจะมีอยู่สองทีมนะครับ ที่จะมาก็คือ โบโลญากับ โบโลญานะครับ ที่อยู่ในลีกเอิงของอิตาลีขออภัยครับโบโลญาครับ ที่อยู่ในลีกกันโชซีเรียอาของอิตาลี และ อีกทีมนึงครับก็จะเป็นทีมที่ เก่งนะครับ มางานที่สองแล้วนะคือ ลีกเอิงของอิตาลีครับ เป็นทีม เปแอสเช ครับ หรือว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนั่นแหละครับ โอเคครับ ถ้าสำหรับในคลิปต่อไป ผมก็จะมา รีวิวค่าพลังฟีเจอร์เวลตันของทั้งสองแพ็คเลยนะครับ รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ช่อง Zajeed Channel ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ